เม้นก่อน
อ่ะทุกคนเพลงที่ 3 ที่เราจะไปดูกันวันนี้ ชื่อเพลงว่า See You คือเป็นเพลงที่เขาบอกว่าตัวเธอในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อารมณ์แบบซีเป็นไงบ้างแบบเธอเป็นไงบ้าง
ใช่ พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วแบบจะล้มกี่ครั้งวันนี้ฉันก็ยังรอหัวเราะมีความสุขไปพร้อมกับเธอ
อ่ะ
เหมือนเป็นเพลงคำขอบคุณจาก INTO1
โอเคเศร้าแน่เลยอะ
นี่ว่า INTO1 เขาได้ไปแสดงงานนี้แน่เลยอ่ะเปิดโอลิมปิกอ่ะปีนี้มีโอลิมปิกฤดูหนาว
เพลงครบเนาะ
จริง
เพลงเหมาะกันร้อง
มีเสียงคลื่นด้วย
บ้านพักตากอากาศหนึ่งโอ้
เฮ้ยทำไมหลังๆคือดีเนาะโอ้โหอันนี้มีความละมุนอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยชอบลุค
เอเคเมื่อกี้ดีมาก
ฉันมีความรู้สึกโอ้ยฉันชอบ costume ฉันชอบทุกอย่าง
โอ้ยอาร์ไดก็สวย
โอ้โหใส่แว่น
ทำผม
ใครคนใส่แว่น
你有没有变成想要的样子？
เด็กมาก
ทำผมน่ารักมาก
โอ้ฉันตามมาก
不要又默默离开好吗？跌倒落下，有我陪你好吗？
โอ้ย
到老地方，出发吧。
โอ้โหนาย
好吗？
好吗？
好吧，今天起，不准愁眉苦脸，不接电话。走向前，指着我，在未来等待你的我啊。
โอ้ย
不管昨天、明天，我们只爱今天。
inner แบบ
小于是，
โอ้ย
再为自己好好
พี่ป๋อหล่อมาก
唱唱吧。
หล่อขึ้น
我们好好好好好，
โอ้ย
就这么简单。
โอ้ยคนลุกอ่ะดีมากอ่ะ
我们好好好好好，
โอ้ยได้เพลงสบายๆไปฟังเพลงนึงละ
嘿，
โอ้โห
起床了，是不是
โอ้ย
โอ้ยตาย
有天亮才睡着啊
ไม่นอนแล้วค่ะพี่
Alright，快醒醒吧，
ตื่นแล้วค่ะ
太阳让我们再等你一下，都是这么长的，很快就
ดูสายตาแต่ละคนดี
ผู้ชายพระหลอดมารอพาไป
จริง
忘记我们该忘记的。
เหมือนมีคนมาร้องเพลงจีบเลยอ่ะ
好啦，好啦，我们不再是他们认为的样子啊，要去做我们
โอ๊ยหน้าแดงเหรอ
认为了不起的模样啊。
เขินเหรอ
笑了呵呵，他们又在笑
น่ารัก
我们啊。别管他们好吗？我们一起大声
โอ้ย หลินโม่
หลินโมหน้าเด็กมาก
唱唱吧。
โหชอบตอนประสานมากมันลงตัว
我们哈哈哈哈哈哈，就这么简单。
แล้วเพลงแบบ คริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ย
อืม เหมือนเพราะเริ่มต้นวันใหม่อ่ะมึง7 โมงอ่ะมัน นาฬิกาข้างหลังอ่ะ
就这么快乐，过去都过去了，
โห
未来还未
ลูกรักเทพเจ้า
来，
แพทริก หน
谁也不许错过那个等了好久的时光。
ู
คือลุงนี้คือพระเอกซีรีส์ ดีๆเรื่องหนึ่ง
ทุกคน
我们
ฉันย้ำว่าทุกคน
就这么傻
แล้วใส่เสื้อแบบ feel อย่างเงี้ยแล้วเปิดไหล่หน่อยๆนะเห็นแบบตรงเนี้ย
เออเห็นไหปลาร้านะ
มันแบบ โอ้ย
我们哈哈
อ๋อนี่คือ I wish you 55คือฉันหวังว่าให้คุณหัวเราะอย่างเงี้ยเหรอ
Days like this
หวังให้มีความสุขหวังให้ยิ้มออกมา อุ้ยมุมดีมาก
เธอ
มุมดีมาก
อืมเครื่องดนตรีแบบประดับด้วยดอกไม้
โอ้โหทำดีจังวะ
อืมดีดีดีน้อยแต่มาก
เซตสวยมาก อ๋อนี่คือข้างนอกบ้าน
เห็นไหมบอกแล้วว่าคริสต์มาสด่าเธอ
เออ มีบ้านในฝัน อยู่ไหนนะ
อุ้ยดีอ่ะอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
ดี ดีดีคุยแบบชอบแบบต่อเนื่องชอบแบบ
อืม
ไม่รู้จะสรรหาอะไรคำมาพูดชอบแบบมีความสุขเจริญออกปาก
ควันเหมือนควันอ่า
จริงมีความสุขจนล้นออกปากอ่ะ
เป็นเพลงที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการที่แบบตัวเองหายไปแป๊บนึงอ่ะมีอะไรออกมาเยอะมากขนาดนี้แล้วแบบ
ดีทั้งนั้น
อืม
ใช่ดีมากดีแบบต้องแชร์อ่ะไม่แต่เราแต่พูดตรงๆแล้วคือติ่งหนึ่งคนก็บอกเรามี
อืม
account นึงเลยแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้เข้าไปแล้วไงแต่ตอนนี้สัญญาว่าจะกลับไป
อืม กลับไป
ไม่แล้วมันคือมันดีแบบแบบมันพอเพลงเพพอแล้วแบบ
รู้สึกเสียดายมากเลย 2 เดือนที่ผ่านมา
รักเนาะ ใช
มัน่ เราน่าจะได้มีแบบประสบการณ์ร่วมมากกว่านี้ถ้าเกิดเราได้ดูสดๆอ่ะเข้าใจไหมว่า
ใช่ใช่ จริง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 
อ่า
หน้าหนาวเนาะโซนธันวาที่เราดูอะเนาะ
แบบแล้ว จริงแล้วเพลงแบบมันสบายแล้วนึกภาพแบบ เกม
Over
แต่เลย
ฮ่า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 หัวเราะไม่ออกอันเนี้ย
สวยๆงาม
ก็ไม่บอกกับเธอไงใช่ไหม
แล้วซื้อมาจากไหนรู้ปะ ญี่ปุ่นอันละ2,000 กว่าบาท
ก็หักเงินคลิปนี้ไปแล้วกันนะคิม
จะขายทองแล้วแหละ
<laughs> โอ้แต่ดีแต่ดีแต่ดีแบบจริงๆแล้วก็แบบ ทำให้เรานึกถึงแบบบรรยากาศเก่าๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบน้องก็โตขึ้นโตขึ้นกันเรื่อยๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขมีความสุขมากกับการที่แบบวันนี้ได้กลับมาดู
เออ
INTO1 แต่ตอนเนี้ยคิมน่าจะไม่มีความสุขเท่าไหร่และช็อตร้องที่มันเรียงอ่ะคือมันดีมากแล้วคือทุกคนมีความเป็น vocal ในตัว
อืม
อ่า
มากคือแบบทุกคนแบบเอาเสน่ห์ในการร้องของตัวเองไปใส่ในเพลงเพลงเมื่อกี้จริงๆอะไรเงี้ย
จริงเหมือนได้โชว์เสียง
ใช่แล้วช็อตที่แบบเคออ่ะร้องเสร็จปุ๊บแล้วตัดไปเป็น AK อ่ะวินาทีนั้นน่ะ
เออใช่ใช่ชอบ
สิ่งที่บอกเพลงที่ขึ้นมาในใจแรปนั้นคือแบบแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอ่ะจริงคือแบบโหดีมากดีแบบดีแบบดีแบบตะโกน
ว่า
ไม่มันเป็นคำแบบดีแบบตะโกนอ่ะเออแบบได้อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
<laughs> โอเค โอเคโอเคโอเค เออโอเคโอเคเข้าใจ feel
ว่าทำไมกูต้องทำอะไรขนาดนี้เนี่ยแต่คือแบบ
วันนี้แม่ดูเอ่อล้นนะวันนี้แม่ดู
รักเออ
ไม่มันมีความสุขจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วเราแบบไอ้นี่มาแบบกับเขาตั้งแต่ต้นจริงๆอะไรเงี้ยดี
เอ่อล้น มันคือความสุขแหละมันคือความสุข
มีความสุขจนล้นออกปากนอนตะแคงยังไม่ได้เลยเพราะมันไหลออกตา
เชื่อ อ่า
อุ้ย แล้วก็ตะโกนแล้วก็ไหลออกปากอีกทีหนึ่งใช่ปะ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ